ต่อมาอีกมินิเกมหนึ่งเนาะเป็นของโพไซดอนนะ แต่เป็นตัวนี้เราก็เข้ากันไปเลย อย่างแรกนะเรามาตรงนี้ ก่อนเลยโพไซดอนเทมเพส เรามาหลังตรงรูปปั้นเนี่ยนะ แล้วก็มาใส่ตรงนี้ก่อนอย่างแรก แล้วก็รูปเป็นของอันไหนเดี๋ยวเราก็บอกให้อีกทีแล้วกันนะ เดี๋ยวขึ้นรูปไว้ให้ ตามนั้นเนาะ แล้วก็มาทางนี้ต่อมานะ จะเป็นอีกถ้ำหนึ่ง เป็นอีกอันหนึ่งที่ว่าต้องเตรียมพวกฉลามพวกอะไรพวกนี้ใส่ประมาณนั้นนะ อึ๊บ ขึ้นก่อนขึ้นก่อน เอาลงทิศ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 ลงทาง โอเค เอาละ อันนี้จะเป็นอีกถ้ำหนึ่งเนาะ อันนี้เปิดไปแล้วนะ เราจะพาไปดูนะครับว่าจุดต่อไปมันจะต้องใช้คือฉลามทั้งหมดหกชนิด ประมาณนั้นเนาะ อึ๊บ อึ๊บ มานี่เอาอ่ะอ๋อไม่ใช่ แท่นแรกเนาะ อันเนี้ยคือ Ancient Megalodon เดี๋ยวเราจะขึ้นภาพไว้ให้นะ อันต่อมา อันนี้รู้สึกว่าจะเป็น เปิดประตูตรงนี้ให้ อึ๊บ มันจะเปิดประตูนี้ให้ แล้วเราก็เข้าไปซื้อเบ็ดได้ แล้วก็มีบ่อตกปลาที่ ลึกมาก นี่ <laughs> ลึกไปหมดอะเอาจริง อ่าแล้วมันก็จะมีเบ็ดขายอยู่อันนึงเนาะ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นเบ็ดโพไซดอน นี่ไง ราคาก็ ล้านห้า ตามนี้เลย